วันนี้คุณครูทั้ง3คนมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กได้ประดิษฐ์เช่นเคยนั่นก็คือ เรือจากเศษวัสดุเหลือใช้ วันนี้จะประดิษฐ์อะไรบ้างเอ่ยคุณครูกิ๊ก
ประดิษฐ์เรือจากกล่องนมค่ะ
คุณครูไรครับ
ประดิษฐ์เรือจากกระป๋องแป้งค่ะ
อุปกรณ์อะไรครับคุณครู
อุปกรณ์เรามาดูกันเลย
ตามนี้เลยนะครับเด็กๆคุณครูไรแนะนำอุปกรณ์ก่อนครับ
อุปกรณ์ของคุณครูมีกระป๋องแป้งที่ใช้แป้งหมดแล้วนะคะ มันจะได้เบาค่ะ แล้วก็ไม้ตะเกียบเด็กๆคงคุ้นเคย แล้วก็มีช้อนไอติมเล็กๆ เพื่อเป็นหางเรือปั่นนะคะ แล้วก็มียางมารัดไปดูกันเลยค่ะ ครูจะเริ่มประดิษฐ์ให้ดูเลยนะคะ
อันดับแรกนะครับเด็กๆใช้ไม้ตะเกียบ2อัน เอามาไว้ข้างๆกับกระป๋องแป้งใช้หนังยางรัด
เราก็ต่อกัน ต่อกันให้
นะครับเด็กๆ นี่รัดให้มันแน่นนะครับเด็กๆ นี่นะครับเด็กๆเพื่อรัดไม่ให้ ไม้ มันเลื่อนออกนะครับเด็กๆ ได้เสร็จแล้วเราก็จะทำใบพัดเรือนะครับเด็กๆจากหนังยางแล้วก็ ช้อนไอศครีม เราก็เอายางอีกเส้นหนึ่งรัดมัด นะครับเด็กๆ เพื่อยึดไม่ให้ หางเสือเรือนั้นเคลื่อนที่นะครับเด็กๆเสร็จเรียบร้อยอันนี้คือเรือจากเศษวัสดุกระป๋องแป้งคุณครูไลครับเด็กๆต่อไปมาชมของคุณครูกิ๊กครับคุณครูกิ๊กอะไรครับ
วัสดุอุปกรณ์นะคะ ก็คล้ายๆกับของคุณครูเลยนะคะ แต่คุณครูจะใช้เป็นกล่องนมค่ะ ที่เด็กดื่มเสร็จแล้วนะคะ วิธีการทำนะคะมาดูกันเลยค่ะ เราจะใช้ ไม้ตะเกียบนะคะ นี่ มาอย่างนี้เลยแล้วก็มัดให้แน่นค่ะ
ทำลักษณะเดียวกันเหมือนครูไลนะครับเด็กๆอุปกรณ์พวกนี้เด็กๆหาได้ที่บ้านเลยนะครับถ้าไม่มีมารับกับคุณครูได้ที่โรงเรียนนะครับเด็กๆ
เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ใบพัดกันเลยค่ะ
เสร็จเรียบร้อยนะคะเด็กๆ เอ๊ะมันจะลอยได้จริงหรือเปล่าต้องทำยังไงคุณครูไล
ไปทดลองลอยน้ำกัน มาดู เรือจากกระป๋องแป้งของคุณครูไลว่ามันจะวิ่งได้จริงหรือเปล่าไปดูกันเลยค่ะ
ดูกันเลยครับเด็กๆว้าว เยี่ยมมากเลย มาชมเลยครับเรือคุณครูกิ๊กจะ โอ้ อ้าวทีนี้มาชมสองหนึ่งสองสาม เด็กๆครับเป็นยังไงครับเราไปเล่นเรือแสนสนุกเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงเด็กๆสนใจ ก็ไปทำที่บ้านนะครับจากเศษวัสดุเหลือใช้อาจจะนมขวดพลาสติกกระป๋องแป้งนะครับวัสดุเหลือใช้เอามาทดลองใช้นะครับเด็กๆ
เมื่อเด็กๆทำแล้วนะคะเด็กๆก็อย่าลืมนะคะอัดคลิปวิดีโอส่งกลับมาให้คุณครูทั้ง3คนได้รับชมด้วยนะคะแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ